ดิฉันนางสาวทัทิวามีเงินนะคะ ชื่อเล่นชื่อนอต
ผมชื่อนายกิติภาคขยิมชื่อเล่นชื่อปื้มนะครับ พวกเรารับบทเป็นพิธีกรของงาน Night at the Museum นะครับ
ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจัดโดยพิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยาแห่งน่านนะคะ ซึ่งก็จัดมาทั้งหมดกี่วันแล้วคะ
สามวันครับ โดยจัดตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ โดยแต่ละวันเนี่ยก็จะมีเวิร์กช็อปที่แตกต่างกันไปนะครับพี่นอต
ใช่ค่ะ อย่างวันที่ สิบแปด นะคะ ก็จะเป็นเรื่องโลกของแมลง วันที่ สิบเก้า เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับแมว จะเป็นพวกของเล่นแมวแล้วก็คอนโดแมว แล้วก็วันนี้นะคะ วันสุดท้ายเป็นกิจกรรมที่ตื่นเต้นที่สุดเลย ก็คือเรื่องโลกโปร่งแสงค่ะ
ครับ โดยแต่ละวันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่เหมือนกันก็คือ
การเข้าชมพิพิธภัณฑ์นั่นเองค่ะ
โดยมีกระทั่งน้ำชนิดใหม่ของโลกจากดอยภูคาครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งกระทั่งน้ำดอยภูคาเนี่ยนะคะ เป็นสัตว์หายากชนิดหนึ่งที่นักวิชาการนะคะ ต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบ ปีเลยค่ะ ในการตามหาตัวของเขาเป็นเป็น rare item เป็น rare animal สิ rare animal นะคะ ซึ่งเจ้าตัวกระทั่งน้ำดอยภูคาเนี่ยนะคะ เป็นตัวชี้วัดสุขภาพสิ่งแวดล้อม ป่าที่สมบูรณ์ ไร้สารพิษปนเปื้อนค่ะ ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าป่าในจังหวัดน่านเนี่ยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ เนื่องจากว่าทางพิพิธภัณฑ์นะคะเล็งเห็นถึงความสำคัญในจุดนี้ก็เลยอยากจะให้เยาวชนนะคะต่างๆ ได้เข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของธรรมชาติอันงดงามนี้เพื่อที่เขาจะได้รักษามันต่อไปค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้องพร้อมจารีรัตน์ดีอุดค่ะ ถามว่าประทับใจประทับใจทุกกิจกรรมแหละครับ ตั้งแต่การเข้ามาการเปิดและก็การทำเวิร์กช็อปจะบอกก็ขอบคุณครับที่ที่ให้เปิดโอกาสให้ชาวจังหวัดน่านได้ดูส่วนหนึ่งก็เป็นชาวจังหวัดน่านก็ภูมิใจนะครับ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มาเหมือนกับเปิดศูนย์แล้วก็เปิดหลาย ๆ ส่วนให้กับชาวจังหวัดน่าน
ก็มีการมีเวิร์กช็อปให้เด็กได้ได้ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติของสัตว์นะคะ ชอบเรื่องไหนมากที่สุด เรื่องอืมเกี่ยวกับผีเสื้อต่างๆ มีดูดูแล้วมีพวกแมลงเยอะนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทัศพรอัศวพุทธิค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องเหมอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ อาลินชื่ออาลินค่ะ
เด็กหญิงอะไรนะคะ
เด็กหญิงพลภาอัศวัตพุทธิ ห้องกบกระดูก
อ๋อที่มีดองกบโอ้
แล้วพี่ล่ะครับพี่
พี่ชอบ
หนูชอบห้องข้างบนชั้นสองรักป่าน่านค่ะ
รักป่าน่าน
ทำไมถึงชอบรักป่าน่านครับ
เพราะว่าจะเหมือนรักษาป่าค่ะ ให้ป่ายังคงอยู่กับเราตลอดไปค่ะ
เออ
ประทับใจตรงกิจกรรมครับ พอดีวันนี้มาดูเรื่องแสงเนาะเออ มีความรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก เป็นเวิร์กช็อปที่ ที่ยอดเยี่ยมสามารถทำให้เด็กๆเขาเข้าใจ กระบวนการอ่าเขาเรียกดองใส
นี่คะ
อ่า
ก็ติดตามในเพจของพิพิธภัณฑ์อยู่แล้วค่ะ ก็เห็นว่ามีกิจกรรม Night Museum ช่วงนี้ แล้วก็เลือกกิจกรรมว่าเออวันนี้มีเรื่องโลกของแสงก็เลยสนใจอยากให้เด็กได้เรียนรู้ ก็แปลกดีค่ะ เด็กๆตื่นเต้น เด็กๆก็เอ๊ะกระทั่งน้ำคืออะไร ก็ได้มาเจอที่นี่แหละค่ะ ก็ได้ความรู้ในห้องกิจกรรมเวิร์กช็อปเขาก็สอนก็ว่ากระทั่งน้ำอยู่ในหมวดไหน อยากจะฝากทุกๆคนนะคะว่าให้ลองเข้ามาเยี่ยมชมที่พิพิธภัณฑ์นะคะ สถานธรรมชาติของที่จังหวัดน่านกันนี่นะคะ ดีมากเลยเด็กๆชอบเป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็ได้ความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ แล้วก็นอกนั้นก็ยังได้เรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติของเมืองได้ด้วยนะคะ ดีมากๆค่ะ เด็กๆชอบ